รถถังกับซุปเปอร์เล็กใครเก่งกว่าสำหรับชาตรี โอเคอ่าสไตล์คนละเรื่อง คนละคนละคนละมันมันห่าง แต่สองคนเป็น the best of the best รถถังเป็นมวยส่วนใหญ่นะ มวยเดิน มวยบู๊แต่มีมวยแต่ความจริงเป็นมวยฝีมือ ตาไวไม่เสียหลัก ดูออกได้ดูเกมหมดเลย และเขามีทางแบบปิดเกมเขาเป็นฉลาดมาก ฉลาดมาก และใจลอยจริง ๆ พันใจพันเปอร์เซ็นต์ซุปเปอร์เล็กจุดเด่นเป็นเตะ แล้วก็ศอก แล้วก็ ไอ คิว ไฟ ไอ คิว เขาแบบ ตอนเขาชกนะ ถ้าเกิดวางแผนแล้วก็แผนมันไม่ work ใช่ไหมเขาจะเปลี่ยนดูมันเหมือนแบบคอมคอมพิวเตอร์ไง มันอัตโนมัติคิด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 ปุ๊บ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 ฉลาดมากอ่าความจริงสองคนเป็น the best the best มันดูยากใครใครเก่งกว่า ผมผมชอบสองคนนะ แต่ใครตอนนี้ใครเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกจริง ๆ มีคนเดียวเป็นรถถังเพราะว่า ก็ก็มีความนิยมแฟนๆทั่วโลก